ลงไม่ตายโหงจะไม่เลิกรา คราวนี้ต้องจัดงานวิวาห์ระหว่างเล่นกับปังปอน หรอย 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 สวย นี่นางสนมแล้วนี่ นี่เด็กในวังเลย เด็กในวังอยู่ปานนี้เลยว่าป้า เฮ้ยยา เด็กในวังเลย หวัดดีน้องสาว
หวัดดีค่ะ แม่เอ้ย ชาตินี้ได้ผัวสักทีแล้ว
ดีใจนะ ทำไรมาก่อน
เมื่อก่อนเป็นแดนเซอร์ค่ะ
เป็นแดนเซอร์
ค่ะ เป็นแดนเซอร์
วังนี้ไซไม่เป็นแดนเซอร์
เขาไม่เอาฉันเซอร์เลย หญิงเซอร์ก็คือ
โอเคแล้ว
ค่ะ
มันหัวตัวหญิงเซอร์
ดีใจค่ะ ได้ผัวสักทีแล้ว พอเจ้าเมืองบอกฉันได้ใจ ได้ใจ ชื่ออะไรตัวนะ
ชื่อทอง น้องชื่ออะไร
ชื่อปลอง
อย่าไปแต่ตัวอีกบกู เอ้ย จัด เวทนากัน
พี่ทอง น้องปรอง น้องปรอง พี่ทอง
ขอบคุณจริงนะ อย่าเดี๋ยวตามไปนะ ตายอุ้มนะ เอ้ย ไอ้แกมึงช่วยเล่นงานนายกตัวแบบโก้ตอนนี้อุทิศ อ่ะ ไม่ปักก้อเลย เฮ้ย ไม่ปักก้อดูนี่ ตามเลย ยังผัวไหม ยังผัวไหม ตามเลย เฮ้ย เจ้านี่กูเลยโอเค ไม่ใช่พวกบ้านเรา ไม่รู้ไม่บอกบ้านเราปรือ มันไม่ใช่คนบ้านเราเท่านี้ แน่นอน ต้องเป็นโบดาวอังคาร มึงปรือโร ไม่โรปรือ กูตั้งเกตแต่นุ่มมัน ใช่ เขาเรียกว่านุ่มอวกาศ ไอ้เรื่องนุ่มอวกาศ ยานนะ ยานอวกาศ กูเห็นแต่ตานี่ลานจอด คอยแรงหลายนะ แต่นี่ เสาดาวอังคาร น้อง
ค่ะ
นี่น้องได้ผัวสักทีแล้วไหมน้อง
ฉันคือได้ผัวแล้วค่ะ อยู่กันไม่ได้ เลิกกันแล้วค่ะ
เลิกกันแล้ว
ค่ะ
โอ้ คือได้ผัว เด็กเที่ยวไหนน้องที่ได้
อ๋อ ฉันเกิดได้ บูนุ่งกะอยู่ติดนุ่งกงหรา
โอ้ อยู่กงหรา
ค่ะ อยู่กงหรา ไอ้เวทนา ฉันอีเลิกทีค่ะ ฉันไม่เอาโบพัทลุง ซอย ฉันอีไปเอาโบนคร โบหัวไทร ปากนัง ซอย ไม่ต้องเสียค่ารถไปกรุงเทพฯ ซอย โยโย่กรุงเทพฯมาเอง
มาเพื่อ
เห็นว่ากรุงเทพมหานคร เราไม่ต้องเสียค่ารถ
คิดดีได้กำไรเป็ด เฮ้ย
นกกันกูเลย จริง
น้องอีอ้าม โบใหญ่ โบหญิง โบชาย
ค่ะ
กินนี่ปีนี้ไม่ความว่าอย่างว่างน้องนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตุ้มกับผัวคนแรกไม่ได้ใครที
โยเต็ม ตั้งแต่ทุ่มกับผัวคนแรกไม่ได้ใหม่เลย
ไม่ได้ไหม
ค่ะ อยู่ 5 ปีแล้วค่ะ
โอ้ น่าเอ็นดูเราว่ะป้า เหตุไร เหตุไรน้องแกผัวทุ่มขี้ด่า
ไม่เคยด่า ผัวฉันไม่ด่า
ผัวไม่ด่า
ค่ะ
น้องผลาญ
ไม่เคยผลาญค่ะ ฉันกวาดทุกปี
ปีนกวาดรุ่น แล้วพันพรือแกผัวได้ทุ่ม
มันมีประวัติกับหมอโรงพยาบาลหมอเลยค่ะ ทำด้วยฉันได้เลยกับผัว
กาไป แต่ว่าเราขอต่อรองค่ารถนะ ขอต่อรองค่ารถ คือเราไปกันสองคน เราขอจ่ายค่ารถแค่เพียงสองคนได้ไหม
ได้ครับ แต่ว่าคนละ 150
คำ 300 ลาวเนี่ย
กันนั้นเนี่ย
ไปก็ไป
ตกลง 300 เติ้นจ่าย
เดินทางเลยอย่าแจ้
เดี๋ยวครับ คุยกันก่อน คุยกันก่อน ไม่ต้องแขบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ ตกลงกันให้เสร็จ ตอนเดียวไปตอนทางลำบากลาว คุยกันให้จบ 300 ค่ารถเติ้นเสียนะ ครับ ถูกต้อง ถึงเหมือนค่าน้ำมันนี่อยู่ที่ใครอะครับ
เอา ไอ้ไรเรา กูขี่รถมาจังแล้วไม่หอนพบ เจ้าของรถมาเก็บแก่ผู้โดยสารค่าน้ำมัน คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่ หายไปกันเดินว่านี่กูวะ รถกะลุยไม่ใช่กลัวไร รถอื่นกะยัง
ลองแลตา ลองแลตา
ไปกันดีนะ แม่งตัดเรื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหม คือคุณเป็นเจ้าของรถ คือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใส่ ผมผู้โดยสารใส่มันไม่ได้ตามกฎ เจ้าของรถต้องใส่น้ำมันเอง
ผมตาย ผมตาย รถก็ซื้อเอง ทีนี้ผ่อนก็ผ่อนเอง ถึงขับก็ขับเอง ยังใส่มันให้เพื่อนลาว ไม่เจริญนะ อาชีพขับรถเครื่องนี้เลยแล้ว ลำบากแล้ว ลำบากแล้ว บ้ากัน เป็นนักร้องว่ากู เป็นนักร้องกับโซเดชอิสระไม่ได้ เดชอาร์สยาม
หลงรักผัวเก่าคนที่ออกเรา เอาเพลงอะไร
มาแล้ว
ทีนี้ตกลงว่าน้ำมันมึงใส่เอง
มึงอะไรใส่
ก็ได้ แต่ว่าอย่าให้แพง
ไม่แพงครับ ค่าน้ำมันผมคิดตามระยะทาง ค่าน้ำมันเหมาไปก็ได้ คือว่าผมคิดกิโลละ 100
เหมาเครื่องบินว่ากูวะ จากสนามบินหาดใหญ่ไปกรุงเทพฯ ไม่เกิน 3,500 เหมารถไอ้เปรตนี่ไปคลองแหหมดเป็นหมื่นกู จริง ไปเครื่องบินวะ
คิดให้ดีนะครับ คุณคิดว่าขี่เครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณแลข่าวโทรทัศน์บ้างไหม เห็นไหมวันก่อนอินโดนีเซียตกแล้ว มาเลเซียแอร์ไลน์ คนตายตั้ง 200 กว่าศพ
ก็นานๆ มันตก ไม่ใช่ตกทุกวัน
ก็ตกทีหนึ่ง 200 กว่าศพมัน
ไอ้รถเครื่องคว่ำทุกวันไม่แรงวะ
รถเครื่องคว่ำก็ไม่หอนตาย 200 กว่าศพที ไม่เคยมีประวัติว่ารถเครื่องเคยคว่ำตาย 200 กว่าศพ ถ้ารถเครื่องเคยคว่ำทีหนึ่งตาย 200 กว่าศพ มาเอาแต่ผม ผมให้ศพละล้าน คุณเห็นไหม เราขี่เรือบินไม่ปลอดภัย